สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ระยองค่ะ เราจะไปพักกันที่อมรพันธ์วิลล่า ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่คู่ทะเลของจังหวัดระยองมานานมากแล้วค่ะ สำหรับการเดินทางเราเดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ พอเข้ามาในโครงการเราสัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น มีต้นไม้สีเขียวสดชื่น มีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาทั่วบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทเลยค่ะ สำหรับวันนี้เรามาพักเป็นแพ็กเกจนะคะเพื่อนๆ ซึ่งราคารวมที่พักอาหาร 3 มื้อ วันนี้เรามากันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ มาประมาณ 13 คน ทางครอบครัวจองแบบ 3 วัน 2 คืนค่ะ แต่จินและก็พี่พฤกษ์มาร่วมด้วย 1 วัน 1 คืนค่ะ จุดเด่นของอมรพันธ์วิลล่าก็คือรีสอร์ทอยู่ติดทะเลค่ะ พร้อมชายหาดส่วนตัว เดินจากห้องพักมาลงเล่นน้ำที่ทะเลได้เลยนะคะ พูดได้ว่ารีสอร์ทอยู่ติดทะเลของแท้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ฝนตกด้วยค่ะ ทำให้บรรยากาศดูดีสุดๆไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจินมาพักที่อมรพันธ์วิลล่าค่ะวันนี้มากับครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าเราจองในส่วนของที่เป็นห้อง เป็นหลังเดี่ยวๆแต่พอดีบังเอิญว่าวันนี้ฝนตกหนักแล้วก็ทำให้น้ำรั่วค่ะเขาก็เลยมีการเปลี่ยนห้องให้เดี๋ยวจินจะให้ดูพอเราเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องโถงค่ะคือเขาเปลี่ยนห้องให้ค่อนข้างที่จะกว้างกว้างมากๆเพราะเรามากันหลายคนด้วย เป็นห้องโถงเสร็จปุ๊บ ค่ะแม่ ได้จ้ะแม่แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของที่เราทำกิจกรรมเดี๋ยวจะให้ดูก่อน อันนี้ที่เราทำกิจกรรมก็คือจะเป็นห้องใหญ่อะค่ะค่อนข้างที่จะกว้างมาก นี่ <laughs> วันนี้มีลูกอ่อนมาด้วยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคมันจะมีสองฝั่งค่ะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เดี๋ยวขออนุญาตค่ะอันนี้จะเป็นห้องในส่วนของฝั่งขวามือค่ะ อันนี้คือจะเป็นญาติของสามีทั้งหมดเลยค่ะ
อยู่ห้องน้ำอ่ะ
ได้ค่ะ จะเป็นโซฟาค่ะแล้วก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว นี่พี่ตีพาทัวร์พี่ตีพาทัวร์ค่ะ
ห้องนอนหนึ่งห้องนอนที่หนึ่ง
อันนี้จะเป็นในส่วนของจะเป็นที่ล้างมือก่อนเนาะพี่ตีเนาะแล้วก็จะเป็นตู้เย็นว้าวนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนค่อนข้างกว้างค่ะ กว้างมาก แล้วก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ว้าว กว้างมากๆ อันนี้ห้องแรกค่ะ ขวามือที่เราเดินเข้ามา แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็น
ห้องนอนที่สอง
ห้องนอนที่สอง กว้างมากค่ะเพื่อนๆ ทั้งฟลอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็คือจะมีห้องน้ำด้วย เขาค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ตกแต่งสวยค่ะ แต่วันนี้ญาติเราเยอะหน่อย เพราะญาติเราเยอะปุ๊บของมันก็จะเยอะมากๆ นี่ค่ะเพื่อน แล้วก็แอร์ตัวใหญ่มาก แอร์ตัวใหญ่มาก อันนี้จะเป็นในส่วนของปีกขวาที่เราเดินเข้ามา ไปค่ะ แล้วก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ว้าว พี่ตีพาทัวร์ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปีกซ้าย
อันนี้ครัวนี่ครัวไทย
ครัวไทย ครัวไทย ขอดูครัวไทยหน่อยค่ะ ว้าว ครัวค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ ก็คือถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือทำกับข้าวทานได้เลย ครัวค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ พอเป็นครัวปุ๊บ พี่พอสพาเดินลงไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของบันไดลงไปปุ๊บ เราก็จะเห็น เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องรับแขกก่อนเลย กว้างมาก อาจจะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้มาเป็นครอบครัวใหญ่ ก็จะมีโทรทัศน์ให้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำคือต้องบอกว่าห้องน้ำคือจะเป็นแบบจะเยอะมากค่ะ ห้องน้ำคือจะเป็น ห้องน้ำที่แบบติดกับห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำในห้องนอนขอโทษค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องรับแขก อันนี้คือจะมาดูห้องนอน ดูห้องนอนกันดูห้องนอนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องนอน ว้าว อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอน อันนี้พี่พลนอนค่ะ <laughs> ก็จะมีห้องน้ำอีกใช่ ญาติจะเยอะหน่อยค่ะ ญาติจะเยอะนิดนึง อันนี้คือจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกก็จะมีโทรทัศน์ โอเค แล้วก็นอนได้ด้วย คือกว้างมาก นี่ เป็นพี่หน่อยกับน้องแนนค่ะ ต้องยกความดีความชอบให้ เพราะวันนี้เขาแบบแนะนำมา ตัวเล็กร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว อันนี้จะเป็นห้องนอน คุณย่าค่ะ คุณย่า โอ้ มาลูกมา มา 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 แม่อุ้มไหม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 โอเค โอเค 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 ก็จะวุ่นวายหน่อยค่ะ แม่ลูกอ่อนจะวุ่นวายนิดนึง อันนี้จะเป็นปีกซ้าย ไหนดูตัวเล็กหน่อย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ร้องไห้ ฝากคุณย่าไว้ค่ะ ร้องไห้ ร้องไห้ วันนี้มาเป็นครอบครัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูห้องรับแขกกันนะ ไปดูห้องรับแขกกันนะ นี่ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยค่ะ สวยค่ะ ห้องค่อนข้างกว้างค่ะ กว้างมากๆ ก็คือได้ทั้งฟลอร์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงมาข้างล่างค่ะ มาทานอาหารมื้อเย็นกัน ในส่วนของแพ็กเกจอะค่ะ ก็จะมีอาหารมื้อเย็น อาหารมื้อดึก แล้วก็อาหารมื้อเช้า ตอนนี้ก็คือกำลังจะทานอาหารมื้อเย็นค่ะ ก็เลยพาตัวเล็กลงมาเดินเล่นที่สระว่ายน้ำก่อน แต่วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อย เพราะว่าเขามีกิจกรรมกันนะคะ เขามีเหมา เป็นทัวร์ค่ะ เหมามา เป็นหนึ่งกรุ๊ปใหญ่ๆเลย วิวดีมากเพื่อนๆวิวดีมากค่ะ วิวดีมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว1 2 3นี่ นี่วิวดีมากค่ะ คือเป็นในส่วนของวิลล่าที่อยู่ติดกับทะเลเลย ถ้าในส่วนของช่วงเย็นหรือช่วงดึกกว่านี้เนาะพี่พฤกษ์เนาะก็จะแบบน่าจะแบบอากาศดีมากๆค่ะ อันนี้คือจะช่วง6 โมงค่ะ อันนี้คือวิวช่วง6 โมงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักแบบเป็นพายุเลยอะค่ะ อันนี้คือจะเป็นวิวในส่วนของตอน6 โมงนะคะ ที่แบบด้วยแบบอากาศที่มันฝนตกมากๆ แล้วฝนเพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้นี่เองค่ะ ก็เลยลงมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำ นี่ ว้าว นี่ค่ะ เดินลงมาเล่นทะเลกัน มาชมบรรยากาศค่ะ กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำทะเล วันนี้ไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่ามันเย็นมากแล้ว แล้วก็กลัวตัวเล็กจะไม่สบายด้วย นี่ อยู่ติดทะเลเลยค่ะ ตอนเช้าน่าจะแบบ ดูแบบน่าจะแบบอากาศดีมากๆนะพ่อเนาะ อากาศน่าจะสดใส ตอนเช้าถ้าฝนไม่ตกนะคะ แต่วันนี้คือฝนตกไง ฝนตกหนักมากค่ะ อันนี้คือแบบบรรยากาศที่ฝนเพิ่งจะหยุดตกตะกี้เลยค่ะ นี่6 โมงนะคะเพื่อนๆ ว้าว มีแมงเม่าด้วยอ่ะ แมงเม่าเยอะมาก ดูดิพ่อ แมงเม่าบินบินบินว่อนเลยอ่ะ ชายหาดค่ะ เออใช่ นี่ถ้าเปิดไฟก็น่าจะสวย น่าจะสวยเลยล่ะพ่อ เนี่ยค่ะ อยู่ติดทะเลเลยเพื่อนๆ คือแบบเสียดายวันนี้ค่ะว่าจริงๆ คือตั้งใจจะมาเล่นทะเลตั้งแต่วันนี้ตอนเย็นนะคะ แต่ว่าด้วยแบบฝนมันตกมากๆอ่ะ ก็คือมาเล่นไม่ได้ จริงๆตั้งใจมากค่ะ ที่จะมาเล่นทะเล ว้าว ดีจัง นี่ ไอตัวเล็ก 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 งอแงค่ะ มีคนสวยงอแงหนึ่งอัตราค่ะ ลูกสาวงอแง เดี๋ยวให้ดูวิวนะเพื่อนๆ วิวดี วิวดีค่ะ วิวดีวิวดี ว้าว สวยอะ ภาพอาจจะแบบ วกไปวนมาหน่อยนะคะเพื่อนๆพอดีถือมือเดียวอีกมือนึงอุ้มลูกอะค่ะอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูมากที่สุดอะค่ะ นี่ไอตัวเล็กก็คว้าแต่เนี่ยคว้าแต่กล้อง ว้าวชอบจังเลยค่ะ ชอบจังเลย โอเค แล้วเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของอาหารให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอาหารที่อยู่ในแพ็กเกจอะค่ะจะมีอะไรบ้างแล้วก็รสชาติเป็นยังไงค่ะก็จะได้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเวลามาเที่ยวระยองที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวอาหารกันค่ะ
บริเวณชายหาดมีร้านค้าต่างๆที่วางขายของเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เป็นสินค้าจากชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ค่ะ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นผัดฉ่า เป็นผัดฉ่าค่ะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็ จะมีในส่วนของผัดผักค่ะ ต้มยำ แล้วก็ในส่วนของกุ้งอะค่ะ เราสั่งพิเศษมา สั่งเพิ่มมา แล้วก็จะมีในส่วนของยำด้วยพ่อ มียำด้วย ไม่รู้จะถามพี่หน่อย อาหารค่อนข้างที่จะน่าทานค่ะ อาหารคือน่าทานมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติอาหารแต่ละอย่างจะเป็นยังไง แต่ดูจากแบบ รูปแล้วเนาะรูปลักษณ์ภายนอกแล้วน่าทานมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็หิวข้าวมากๆแล้วด้วยค่ะ
มื้อดึกทางรีสอร์ทจะมีข้าวต้มทรงเครื่องให้ทานค่ะ แล้วก็จะมีขนมหวานเป็นถั่วเขียวต้มค่ะ รสชาติอาหารทั้งมื้อเย็นและมื้อดึกถือว่ารสชาติค่อนข้างดีเลยค่ะ ขากลับเรามาแวะทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านมาซีบีชบาร์แอนด์คาเฟ่ค่ะ ทางเข้าร้านมีประตูโค้งใหญ่สีน้ำเงินที่โดดเด่นตัดกับผนังสีขาว ภายในตกแต่งสไตล์บาหลี โล่งโปร่งสบายค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ริมทะเลที่มีบรรยากาศชิลมากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่บริเวณริมหาดสุชาดาของจังหวัดระยองค่ะ โดยตัวร้านมีการตกแต่งแบบผสมผสานระหว่างสไตล์บาหลีและก็โบฮีเมียนค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆให้กับเพื่อนๆได้ถ่ายรูปอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่ม ขนมเบเกอรี่ และก็อาหารบริการอีกด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคาเฟ่ริมทะเลของจังหวัดระยองที่แนะนำเลยนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ พักผ่อนชิลๆที่สุดเลยค่ะ หลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ขากลับเราก็ไม่ลืมแวะซื้อทุเรียนกันค่ะ เราแวะที่สวนสุภัทราแลนด์ ซึ่งที่เนี่ยเปิดบริการทั้งปีนะคะ เป็นสวนผลไม้กว่า 800 ไร่ ตั้งอยู่ในบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ ที่นี่เป็นอีกสวนที่มีบุฟเฟ่ทุเรียน ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวดีเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมนั่งรถรางชมสวน ชิมผลไม้สดๆจากต้นด้วยนะคะ
มาซื้อทุเรียนค่ะ มาถึงระยองแล้วก็ต้องมาซื้อทุเรียนค่ะ ที่นี่คือสวนสุพัฒนาแลนด์ มาแวะซื้อทุเรียนก่อนค่ะ
สำหรับ EP นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ